สวัสดี เกตกิ่งโฮมสเตย์ นี่เกตกิ่งโฮมสเตย์ รีวิวกันหน่อย เกาะยอครับเกาะยอ โอ้ดูสิครับ เหมือนปลาจะตอด คันหัวเงียบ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  รีวิวครับรีวิว มีห้อง มีที่นอนด้วย มีที่นอน มีที่อาบน้ำ มีเรือมาส่งเรียบร้อยบรรยากาศดีมาก บรรยากาศดีนะครับมีรังน้ำแข็งให้ด้วยเนี่ย โฮมสเตย์เกาะยอกิ่งอะไรนะ เกตกิ่งโฮมสเตย์ <laughs> มี Wi-Fi ด้วย
มีไวไฟมีไฟฟ้า มีน้ำ มีห้องน้ำ มีหมด